ไฟหนาวล้อมใจ เขียนโดยธัญปัณณ์ ให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ บทที่ 22 เช้าวันต่อมาลลินาที่ยังสวมผ้ากันเปื้อนทำอาหารให้สามี วิ่งออกมาจากในครัว เมื่อเสียงกดกริ่งที่หน้าบ้านดังขึ้น ธาวินอุ้มลูกน้อยที่นับวันจะจ้ำม่ำขึ้นเรื่อยๆไว้บนแขนแกร่งสองแขน ถึงกับงุนงงในความตื่นเต้นของภรรยา แทนที่เขาจะพาลูกไปนั่งที่โต๊ะอาหาร กลับเดินพาไปส่องตรงกระจกหน้าต่าง มามีซื้ออะไรมา รู้ไหมลูก เสื้อครับ เสื้อใคร เสื้อพวกหนูหรือของป้า ธาวินขบคิดกระพริบตาปริบๆพลางนึกว่าจะถึงวันเกิดเขาหรือลูกๆหรือเปล่า หรือว่าเสื้อตัวเอง หมามีบอกว่า เสื้อของหมามีของปะป๊าของต้นน้ำกับน้องตามฟ้าด้วยครับ ต้นน้ำตอบเสียงฉะฉานขึ้นเรื่อยๆตามวัย ของทุกคนด้วย ตามฟ้าเสริม จนผู้เป็นพ่อย่นหัวคิ้ว ทุกคนเลยเหรอ หมายถึงป้าทิพย์กับลุงเจดด้วยนะเหรอ ไม่ใช่ ทุกๆคนเลยครับปะป๊า ตามฟ้าแก้ไขให้ถูกต้อง ธาวินฟังแล้วก็งงหนักยิ่งกว่าเดิม แล้วก็ตื่นตะลึง เมื่อพนักงานส่งพัสดุทยอยขนของมาวางไว้ที่หน้าบ้านถึง4กล่องด้วยกัน เมื่อพนักงานกลับไปแล้ว ชายหนุ่มก็พาลูกไปนั่งที่เก้าอี้เด็ก แล้วรีบกุลีกุจอไปช่วยรับกล่องหนึ่งที่ลลินาแบกเข้ามาในบ้าน อ้าว ขอบคุณนะไฟ ซื้ออะไรมาเยอะแยะเหรอ เห็นลูกๆบอกว่าซื้อเสื้อให้ทุกคน มีของไฟไหม ธาวินเอ่ยถามอย่างมีความหวัง ไม่ว่าลลินาจะทำอะไรให้ใคร เขาก็รู้สึกหวงไปเสียหมด ไม่มีของไฟนะ เธอตอบเสียงเรียบๆ พลางง่วนกับการกรีดเปิดกล่อง อ้าว แบบนี้ป้าน้อยใจแล้ว เด็กๆดูสิมามีซื้อให้ทุกคน แต่ไม่ยอมซื้อให้ป้า ธาวินย่นจมูกแล้วเดินไปฟ้องลูก อ๋อ เดี๋ยวต้นน้ำซื้อให้ปะป๊าเองครับ ต้นน้ำไปถ่ายโฆษณาได้ตังค์มาเยอะแยะเลย แฝดคนพี่ปลอบใจด้วยการเปย์ทำเอาผู้เป็นแม่หัวเราะคิกคัก <laughs> รวยแล้ว เปย์แต่เด็กเลยนะ สุดหล่อของหม่ามี น้องตามก็รวย จะซื้อให้ปะป๊าเอง ไม่เอาของหม่ามีหรอก แฝดคนน้องกอดอกทำท่าแง่งอน โกรธแทนพ่อเสียมากมาย โตขึ้นคงเปย์สาวๆเก่งแน่นอนลลินาละมือข้างหนึ่งไปโยกหัวลูกชายแสนน่ารักน่าเอ็นดูของเธอ ทำไมไม่มีของไฟล่ะ ธาวินเอ่ยถาม ซุ้มเสียงน้อยใจ จนลลินาหัวเราะคิกคัก <laughs> จะไปมีของไฟได้ยังไงล่ะ ในเมื่อวันที่พวกเราจะใส่เสื้อตัวนี้กันน่ะ ไฟมีเสื้อของไฟแล้วนี่ เสื้อของไฟ พระเอกดังยังงุนงง กระทั่งลลินาดึงเสื้อออกมาโชว์ถึงได้เบิกตาโต เสื้อนี่มัน แทนแทน เสื้อกองเชียร์คนรักไฟไง แล้วไฟจะใส่ได้ยังไงล่ะ ในเมื่อวันนั้นน่ะ ไฟต้องใส่เสื้อทีมฟุตบอลของช่อง ลลินาเฉลยอย่างน่าตื่นเต้น ทำเอาสามีหนุ่มยิ้มไม่หุบกับความน่ารัก ความเอาใจใส่ที่เธอมีให้เขา ว่าลูกสายเปย์เหมือนใคร เหมือนแม่นี่เอง ขอบคุณนะคุณภรรยา ธาวินก้าวเข้าไปหา และหอมแก้มเธอเบาๆเป็นรางวัล และเพื่อไม่ให้ใครบ่นน้อยใจ เขาหันไปหอมแก้มลูกแฝดน้อยเช่นกัน ต้นน้ำตามฟ้า มาลองใส่หน่อยดีกว่าค่ะลลินาตื่นเต้นซะยิ่งกว่าสามี เธอหยิบเสื้อไซส์เด็กออกมา2ตัว แล้วสวมทับเสื้อตัวที่ต้นน้ำใส่อยู่ ธาวินช่วยหยิบมาสวมให้ตามฟ้า เมื่อสองแฝดสวมเสื้อเสร็จ ก็ลุกขึ้นยืนบนเก้าอี้และซ้อมเชียร์ ปะป๊าชูชูปะป๊าชูตาย สองแฝดซ้อมเชียร์เสียงลั่นบ้าน พลางทำท่าจะกระโดด จนพ่อกับแม่ต้องรีบเข้าไปช่วยประคอง กลัวจะตกเก้าอี้ก่อนได้เชียร์พ่อวันแข่งจริง ไว้วันแข่งจริง พวกหนูต้องเชียร์ป๊าป๊าเยอะๆนะ ป๊าจะทำเต็มที่เลย ธาวินบอกลูก พลางจูบที่หัวทุยคนละที ผมหอมจังเลย มามีสระผมเก่งจัง แค่สระผมลูกก็ต้องมาชมให้เขินด้วย คนอะไรบ้าจริงๆอ่ะ ลลินาคิดในใจอย่างมีความสุข เดี๋ยวมามีใส่บ้างดีกว่า ลลินาถอดผ้ากันเปื้อนออก แล้วสวมใส่เสื้อเชียร์สีแดงที่มีหน้าของไฟธาวิน โชราอยู่ พร้อมกับข้อความว่า ไฟสู้สู้ ไฟใส่ด้วยสิ เดี๋ยวไม่เข้าพวก ธาวินว่า แล้วก็หยิบมาเป็นของตัวเองหนึ่งตัว แล้วสวมใส่อย่างรวดเร็ว เด็กๆดีใจกันใหญ่ที่ได้ใส่เสื้อทีมเหมือนกัน มาถ่ายรูปกันหน่อย หนูนาจะส่งเข้าไปในคลับ หญิงสาวจัดแจง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมเซลฟี่ภาพครอบครัว ธาวินกับลูกๆต่างโพสท่ากันอย่างร่าเริง ส่วนเธอฉีกยิ้มแฉ่ง จนเห็นฟันขาวผ่องเกือบครบทุกซี่ ไม่รักษาภาพลักษณ์สาวสวยเลยแม้แต่น้อย คนมีความสุข ทำหน้าแบบไหนก็สวยทั้งนั้น ว่าแต่หนูนาไปรู้จักพวกแฟนคลับไฟได้ยังไง ธาวินเอ่ยถามอย่างข้องใจ หลังจากถ่ายรูปเสร็จ เขาทรุดกายลงนั่งรอกินข้าว ยึดเสื้อไม่ยอมถอดคืน ไม่รู้ซะแล้วว่าหนูนาเป็นถึงรองประธานคลับคนรักไฟเลยนะ ในฐานะที่พวกเขามอบตำแหน่งนี้ให้ หนูนาก็เลยเปย์เสื้อทีมวันแข่งฟุตบอลซะเลยเป็นไง ลลินายิ้มหวานโชว์ ไม่คิดว่าแค่แข่งฟุตบอลแฟนคลับไฟจะทุ่มเทกันมากขนาดนี้ หนูนาทึ่งมากๆเลยนะที่แฟนคลับเสียเงินทำป้ายไฟซื้อของให้ไฟพวกเขารวมเงินกันในกลุ่มได้เยอะมากๆเลยหนูนาก็เลยเสนอช่วยทำเสื้อให้นะ หญิงสาวอธิบายอย่างสุดแสนจะภาคภูมิใจ เป็นเมียดาราที่น่ารักมาก ธาวินเอื้อมไปดึงแก้มนุ่มทั้งสองข้างเบาๆอย่างเอ็นดู งานอวยสามีงานสนับสนุนสามีขอให้บอกหนูนาพร้อมจัดเต็มลลินายักคิ้วให้สวมผ้ากันเปื้อนเหมือนเดิมแล้วเดินทำเพลงเข้าครัวอย่างร่าเริง เร็วๆนะคะหมามีหิวหิวเด็กๆบอกประสานเสียง วิ่งไปทำเลยครับลูกๆลลินาตะโกนกลับมาพร้อมทำท่าวิ่งเข้าครัวทีเล่นทีจริงสองแฝดต่างปรบมือเป็นกองเชียร์ให้แม่ทำอาหารเสร็จไวๆงานฟุตบอลฉลองครบรอบ 30 ปีของช่อง GOT TV ถูกจัดขึ้นที่สนามกีฬาขนาดใหญ่ เหล่าแฟนคลับต่างทยอยเดินทางมาขึ้นนั่งบนอัฒจันทร์ที่จัดให้ตามรายชื่อดาราที่ชื่นชอบ ซึ่งไม่ได้มีเพียงนักแสดงชายที่มาแข่งฟุตบอลเท่านั้น นักแสดงหญิงก็ต่างแต่งตัวมาเดินพาเหรดและเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ไฟธาวินกำลังฮอตประหลอดแตกมากๆจากเรื่องดราม่าสุกลูกเมียที่กระแสตีกลับทำให้เขาโด่งดังมากขึ้นในการแข่งขันครั้งนี้ชายหนุ่มได้เป็นกัปตันทีมสีแดง แฟนคลับที่มาเชียร์เขามีหลายกลุ่มมากและลีนาเพิ่งจะเข้าร่วมได้เพียงกลุ่มเดียวคือ กลุ่มที่เธอทำเสื้อแจก และเมื่อมาถึงเธอก็พบว่ามีอีกกลุ่มที่ปลื้มพระเอกดังถึงขนาดทำป้ายแปลอักษรชื่อธาวินกับอีกด้านเป็นภาพของเขา งานวันนี้ธาวินออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดเพื่อเตรียมตัวเพราะก่อนที่จะแข่งขันฟุตบอลเขาต้องเดินพาเหรดในทีมละครเรื่องใหม่ที่เขาเล่นก่อนลลินากับเด็กๆเดินทางตามมาสมทบพร้อมด้วยเปมิกาและทิพย์กับเจดก็เต็มใจมาช่วยเธอดูแลเด็กๆทุกคนรู้โลกรู้ว่าเธอคลั่งรักสามีมากๆตอนที่เขาแข่งขันเธอต้องการเชียร์เขาอย่างเต็มที่ทิพย์กับเจดจึงอาสามาช่วยดูเด็กสองแฝดให้ประดุจญาติมิตรส่วนเปมิกาต้องวิ่งรอกทั้งดูแลธาวินและดูแลเธอด้วย ทุกคนรวมถึงสองแฝดช่วยกันแจกเสื้อให้กับเหล่าแฟนคลับ ทุกคนต่างมาขอถ่ายรูปกับเด็กๆจนเหมือนเป็นดาราดังกว่าพ่อไปอีกลลินามองลูกๆอย่างปลาบปลื้มใจ เด็กๆหิวกันไหมเอ่ยเดี๋ยวเราต้องเชียร์ปะป๊าแล้วถ้าหิวก็กินกันก่อนนะ ผู้เป็นแม่เอ่ยถามเสียงน่ารัก ลูกแฝดใส่เสื้อทีมปะป๊าไฟ นั่งชิดกันได้น่ารักน่าชัง กินนมนิดนึงก็ได้ครับ มาเอาที่ป้านี่ ทิพย์จัดแจงหยิบนมกล่องมาเจาะใส่หลอดให้ถือกินเองคนละกล่องก่อนจะลูบหัวไปมาอย่างเอ็นดู กินซาเจ้าแฝดถ้าปวดฉี่ก็บอกป้านะเดี๋ยวป้าพาไป ครับป้าทิพย์ ขอบคุณครับป้าทิพย์ แฟนคลับของปะป๊าไฟเห็นภาพสองแฝดเรียบร้อยมีมารยาทก็ต่างหวีดกันลืมตัวชั่วคราวว่ามาเชียร์พ่อไม่ใช่ลูกลลินายิ้มกริ่มเมื่อแฟนคลับมาเทียบเชิญเธอเป็นแอดมินกลุ่มแฟนคลับของน้องแฝด หญิงสาวยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วสะกิดให้ทิพย์ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องแฝดเป็นแอดมินด้วยอีกคน ดังใหญ่แล้วนะลูกน้องนาน่ะ แต่ยังไงก็รับงานแต่พอดีพอดีนะคะพี่ทิพย์นาไม่อยากให้ลูกต้องเหนื่อยเกินไป พี่รู้พี่ก็รับเฉพาะงานที่เจ้าแฝดจะสนุกไปด้วยนั่นแหละ พี่เจตคะสวมเสื้อทีมหน่อยสิคะเดี๋ยวไม่เข้าพวกลลินาก้าวเข้าไปยื่นเสื้อทีมสีแดงให้ชายหนุ่มที่ตั้งแต่มาก็นั่งหน้าครึ้มเหมือนถูกบังคับให้มาแต่ถึงอย่างนั้นลลินาก็ไม่กล้าถามหรือบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้ พี่มีแล้ว อ้าวมีคนหยิบให้แล้วเหรอคะ แป้งนะหยิบให้แล้วบอกว่าจะไม่ใส่ก็ได้พี่ก็เลยไม่ใส่ โถ น้องแสนซื่อของพี่ใส่เสื้อสิเถอะเดี๋ยวน้องแป้งกลับมาคงดีใจแย่ที่ทำให้หุ่นปั้นได้ใส่เสื้อเชียร์ได้สำเร็จ ทิพย์ถอนหายใจยาวเมื่อเจดยังคงพิจารณาเสื้ออยู่นั่นแหละจึงจัดการสวมใส่ให้เสียเลย เรามาเชียร์ไฟกันเถอะค่ะพี่ทิพย์นั่นไฟออกมาแล้วค่ะลลินาเอ่ยเสียงตื่นเต้นพลางรีบอุ้มสองแฝดขึ้นยืนบนที่นั่งเพื่อให้สามารถมองเห็นผู้เป็นพ่อได้ถนัดตาธาวินอยู่ในชุดสีเงินวับวามตา เขาวิ่งออกมายืนบนเวทีแล้วออกลีลาเต้นอย่างสุดเหวี่ยงกับเพื่อนดาราโดยมีนางเอกคู่ขวัญที่ประกบคู่กับเขาแทนเชอปรางยืนเต้นอยู่ข้างๆลลินาไม่ได้รู้สึกหึงหวงเธอยืนปรบมือให้กำลังใจเขาอย่างจริงใจ ป๊าป๊าปะป๊าเห็นต้นน้ำไหม เด็กชายตะโกนเสียงเล็กน่าเอ็นดู ตามฟ้าอยู่ทางนี้ปะป๊าปะป๊า แฝดคนน้องก็โบกไม้โบกมือให้แต่ธาวินอยู่ไกลลิบน่าจะมองไม่เห็นลูกๆด้วยซ้ำ พวกหนูยืนสูงขนาดนี้ปะป๊าต้องเห็นแน่ๆแต่ปะป๊าเต้นอยู่คงโบกมือกลับไม่ได้พวกเราส่งเสียงให้กำลังใจปะป๊ากันเถอะลลินาเอ่ยบอกลูกๆเพื่อไม่ให้แกไถ่ถามว่าทำไมพ่อไม่ทักทายกลับ ปะป๊าปะป๊า ลลินายิ้มกว้าง พลางโบกมือให้สามี เธอตาโตอย่างเซอร์ไพรส์เมื่อเขาโบกมือกลับมาในจังหวะหนึ่ง เธอหัวเราะเบาๆในความน่ารักของเขา ธาวินดูโดดเด่นมาก แม้จะยืนอยู่ท่ามกลางหนุ่มๆหน้าตาดีระดับพระเอกตัวท็อปของวงการมากมาย จะว่าหลงสามีก็ใช่แหละ ไม่ปฏิเสธ หลังจากกิจกรรมโชว์เต้นจบลง เหล่าดาราชายก็ออกจากเวทีไป มีเพียงนางเอกหน้าตาสะสวยยืนเต้นเอาใจแฟนคลับ และต่อมาธาวินก็วิ่งนำเพื่อนๆมาในฐานะกัปตันทีมสีแดง เสียงกรีดกราดดังลั่นจนแสบแก้วหู ไม่ใช่เสียงใครนะ เสียงตัวเธอเองนี่แหละ ที่ยกมือป้องปาก แล้วกรีดลั่นดังกว่าแฟนคลับคนไหนๆของเขา ก็จะแพ้ได้อย่างไร ในเมื่อเธอเป็นแฟนคลับ number one ไฟ อ้ายสู้ๆนะไฟ ลลินาร้องบอกเขาแข่งกับเสียงคนอื่นๆ ปะป๊าโชโช ปะป๊าโชโช สองแฝดก็ไม่ยอมแพ้ ร้องเชียร์พ่อเสียงดังไม่แพ้คนเป็นแม่ รอบนี้ธาวินวิ่งมาที่ขอบสนาม แล้วส่งจูบให้ลูกเมีย เรียกเสียงกรี๊ดลั่นจากแฟนคลับ ลลินาบิดตัวยิ้มเขิน ราวกับเพิ่งเปิดตัวเป็นแฟนกันในช่วงวัยรุ่น เสียงเล็กๆของลูกแฝดเรียกสติว่า ตอนนี้เป็นภรรยาแล้วต่างหาก แม้จะไม่มีงานแต่งงานอย่างเป็นทางการ แต่การจดทะเบียนสมรสก็สำคัญมากกว่า ธาวินคงโฟกัสที่ตรงนี้